สวัสดีค่ะมาเจอกันอีกแล้วคลิปวิชาวิทยาศาสตร์ คลิปที่แล้วเราเรียนไปเกี่ยวกับอะไรคะเด็กๆอาชีพเด็กๆยังจำได้ไหมคะเด็กๆมีอาชีพอะไรบ้าง ทหาร ตำรวจ คุณหมอ พยาบาล พ่อค้าแม่ค้า ช่างเสริม สวยช่างตัดผมใช่ไหมคะเด็กๆพนักงานดับเพลิง วันนี้ครูสาวก็จะมาสอนเกี่ยวกับ อุปกรณ์ของคุณหมอที่คุณหมอใช้ในการรักษาผู้ป่วย เด็กๆจ๋าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเด็กๆเด็กๆเคยเห็นไหมคะว่าคุณหมอมีอุปกรณ์อะไรบ้างคะในการรักษาพยาบาล เด็กๆดู อันนี้ เราเรียกว่าอะไรคะเด็กๆ เข็มฉีดยาไว้ทำอะไรคะเด็กๆก็ไว้ ฉีดยา ส่วนรูปต่อไปเราเรียกว่า หูฟังทางการแพทย์ ไว้ทำอะไรคะเด็กๆใช้ตรวจการเต้น หัวใจของร่างกาย อุปกรณ์ชิ้นต่อไปของคุณหมอก็คือ อันนี้เราเรียกว่าอะไรเอ่ย ปลอด ปลอดไว้ทำอะไรคะเด็กๆไว้ใช้วัดอุณหภูมิความไข้ของร่างกาย ส่วนสุดท้ายเราเรียกว่ากระจกไว้ส่อง ช่องฟันเวลาเด็กๆไปถอนฟันเห็นไหมคะคุณหมอก็จะใช้อันนี้ อันนี้เราเรียกว่าอุปกรณ์ทางการแพทย์ของคุณหมอนะคะเด็กๆต่อไปเรื่องต่อไปที่ครูสาวจะสอน เกี่ยวกับหน้าที่ของนักข่าว นักข่าวมีหน้าที่อะไรคะเด็กๆ เคยดูทีวีไหมคะเด็กๆตอนกลางคืนหรือหัวค่ำ ก็มีนักข่าวมาอ่านหน้าที่ของนักข่าวก็คือ อ่านข่าวให้เราฟังนะคะ มีทั้งข่าวบันเทิง ข่าวการเมืองใช่ไหมคะเด็กๆข่าวในพระราชสำนักอันนี้ก็คือหน้าที่ของนักข่าว เราก็ได้รู้ว่าวันนี้มีข่าวอะไรบ้างใช่ไหมคะเด็กๆ พอเด็กๆดูปั๊บเขาจะรายงานข่าวเออวันนี้มีโควิดเยอะไหม นายกรัฐมนตรีไปทำปฏิบัติหน้าที่ที่ไหนบ้าง ข่าวน้ำท่วมอะไรแบบนี้ก็คือหน้าที่ของนักข่าว เรื่องต่อไปที่ครูสาวจะสอนเกี่ยวกับ เครื่องจักสาน เครื่องจักสานก็คือทำจากอะไรได้บ้างคะเด็กๆก็มี ใบมะพร้าว ต้นไผ่ เด็กๆคงจะไม่รู้จักนะคะเดี๋ยวครูสาวจะมีรูปให้เด็กๆดู ใบมะพร้าว ต้นไผ่แล้วก็ ต้นหวายอันนี้ก็คือเราเอามา ทำเป็นเครื่องจักสานเช่น ทำอะไรได้บ้างคะ ตะกร้า ที่เขาใช้หวายสานใช่ไหมคะเด็กๆตะกร้า แล้วก็มีอะไรอีก กระติบกระติบที่เราใส่ข้าวเหนียวของพวกภาคอีสาน แล้วก็มีหมวกที่เขาใช้ใบลานนะคะเด็กๆเดี๋ยววันนี้ครูสาวก็มีงานให้เด็กๆทำ สามหน้านะคะเด็กๆ ก็คือยี่สิบเจ็ด เกี่ยวกับอุปกรณ์ของคุณหมอ ยี่สิบแปด หน้าที่ของนักข่าว แล้วก็ยี่สิบเก้าเครื่องจักสานที่ทำจากอะไรได้บ้าง อันนี้คืองานของเด็กๆสามหน้า สำหรับคลิปวิชาวิทยาศาสตร์วันนี้ครูสาวขอจบการสอนเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ